今天是我们补习班的第一堂课。คอร์สนี้เพื่อการเตรียมสอบมหาวิทยาลัยรอบแอดมิชชั่น เห็นว่ามีหลายคนอยากเป็นนักแสดง มีไหมใครอยากจะเรียนนิเทศศาสตร์
เรื่องแม่งก็ตั้งนานแล้วปะวะ ยังไม่เสือกจบกันไปอีกเหรอ จะเข้ามหาลัยอยู่แล้วนะเว้ย
มีปัญหาอะไรกูมากปะ
ก็ที่กูเชียร์มึงอะเพราะมึงเพื่อนกู กูไม่นึกว่ามึงจะไปคู่แข่งกูไง
มึงแม่งฝังใจจังวะ
กูอยากชนะมันอะ
มึงอะมองกูทำเหี้ยอะไร
แล้วมึงมองกูทำไมอะ
มองกูทั้งวันเลยสัตว์
แล้วมึงจะทำไมอะมึงตั้งใจเรียนดีกว่าไหม คะแนนมึงแค่นี้อะมึงสอบไม่ติดหรอก
มึงจะเอาอะไรจากกูอีก สะใจมึงแล้วใช่ไหม
คือกูก็ อยากขอโทษ
คือถ้ากูไม่ทักมึงก่อนอะ มึงก็ไม่คิดจะทักกูเลยใช่ปะ
ให้กูติวจีนให้ไหม ฮะ เดี๋ยวติวๆไปแล้วก็กลับมาสนิทกันเองอะ เวลาอีกสามเดือนอะเลยมิชชั่นด้วย เดี๋ยวกูจะช่วยมึงเอง ภาษาจีนมันต้องจำเป็นภาพหนึ่งคำก็คือหนึ่งตัวก็คือหนึ่งความหมายอะ
หลีเสี่ยงอุดมคติ
จ้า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 
ช่วยกันสอบติดด้วยนะช่วยกันสอบติดด้วยนะช่วยกันสอบติดด้วยนะ
บ่อยเกิน
กูชอบไอ้บาสอะ
เชี่ย
งั้นวันอาทิตย์เนี้ย ให้มันมาติวกับพวกเราได้ปะ นะ
อืม
คือกูไม่ชอบอะคิดว่าเรา เรากลับมาสนิทกันแล้วอะ
มึงจะคิดมากทำไม กูก็สนิทกับมึงที่สุดอยู่แล้วไง
ยามที่เราทั้งสองได้ผ่านพบ
อย่าเอาเวลาของกูอะ ไปให้คนอื่น
มึงก็เหมือนกัน อย่าเอาเวลาของกูอะ ไปให้คนอื่น
ที่ฉันหามานานนาน กีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไป
เอาไงต่อดีอะ
เรื่องอะไร
ก็เรื่องของเราไง
มึงบอกรักกูหน่อยดิ
กูรักมึง
ฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหม
มึงกลัวคนอื่นเขารู้เหรอว่ามึงเป็นอะแต่
พูดเหี้ยอะไรของมึงวะ
เป็นอะไรคุยกูได้
พ่ายแพ้ใช่ไหม
万里观音我归心似箭，万里星河命运无我不认出该如何？
ต่อให้มีเวลามากีดกั้น ใจฉันก็พุ่งไปหาเธอ แต่ถ้ากีดกั้นด้วยโชคชะตา ถ้าฉันไม่ยอมแพ้ ฉันต้องทำยังไง
ใช่ไหม
There are also some things that when I talked to Daniel, he said something and it made me feel like
嗯，但是
一样。 That just, yeah.